ไฟแจ้งล้างตะกรันเตือนแล้วก่อนหนึ่งก็เดี๋ยวต้องล้างตะกรันก่อนค่ะเดี๋ยวดูก่อนกาก มีกากไหมอันนี้ทิ้งไปแล้ว ทิ้งไปแล้ว ก็เอาถังน้ำแทงน้ำมีน้ำอยู่ จริงๆก็ใส่ตัวล้างได้เลย นี่ น้ำยาล้างตะกรัน เขาแถมมาให้ เดี๋ยวพลิกใส่ก่อน
เป็นแบบ refill เด้อ ก็เทเข้าไปเลยจ้า ก็ใช้แค่นี้พอใช้แค่ครึ่งขวด เสร็จแล้วก็เติมน้ำให้เต็มแท้ง
ใส่เข้าไป ทีนี้ ก็เอา ลง กดมาทางนี้ กด ปิด แล้วไฟ อันนี้นั่นนะต้องกดตัวนี้ก่อน 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 วิ ขึ้นนี้แล้วก็กดไฟ ไปจ้า นี่จ้ะปล่อยให้เครื่องมาทำงานไปจ้า แล้วก็เดี๋ยวมันจะทำหยุดหยุดรอจนกว่า น้ำในแท้งจะหมด ก็ ปิดสติกเกอร์ค่ะแล้วให้มันทำ น้ำหมดอีกรอบ <coughs> เติม ไฟหายไปแล้วเห็นไหมล้างเสร็จแล้วใช้ได้ เดี๋ยวรอ หัวฉีดตัวนี้ล้าง <coughs> พร้อมใช้งานแล้วค่ะ